สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่แอบหยิบมา Review by ปักกี้นะครับผมวันนี้นะครับปักไปแอบหยิบนาฬิกาตัวหนึ่งครับผมซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ ซึ่งณตอนนี้นะครับเป็นกระแสแรงอย่างมากนะครับที่หลายๆ คนสนใจนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยรุ่นนั้นนะครับรู้อยู่แล้วนั่นก็คือ COROS VERTIX สี Ice Breaker ครับซึ่งเป็นสีพรีเมียมเลยนะครับสำหรับสีนี้นะครับวันนี้ก็อยู่ในมือของปลั๊กแล้วนะครับวันนี้นะครับปลั๊กจะมารีวิวจะมาแกะกล่องนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นด้วยนะครับถึงขั้น advance เลยทีเดียวนะครับจากที่ปลั๊กได้ไปสอบถามนะครับหลายๆ คนว่าอยากจะทราบเรื่องอะไรบ้าง วันนี้ปลั๊กจะมาแถลงไขเกี่ยวกับรุ่น COROS VERTIX Ice Breaker ตัวนี้เลยนะครับผมก่อนที่จะไปชมปลั๊กรีวิวนะครับแกะกล่องนะครับแล้วก็แนะนำการใช้งานของตัว COROS ตัวนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ช่อง Avarin Shop ของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆการรีวิวดีๆแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อต่อไปนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในกล่องนี้นะครับผมมันจะมีดีอะไรสำหรับ COROS VERTIX Ice Breaker ตัวนี้ครับ และตอนนี้ก็อยู่ในมือของปลั๊กแล้วนะครับสำหรับ COROS รุ่น VERTIX นะครับสี Ice Breaker นะครับผมตอนนี้นะครับผม เราจะมาแกะกล่องกันนะครับดูจากสภาพกล่องนะค่อนข้างพรีเมียมมากเลยนะครับผมสมกับเป็นรุ่นพรีเมียมสุดนะครับของ COROS เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าครับ และนี่ก็คือด้านในกล่องนะครับผมของ COROS VERTIX นะครับผมอันดับแรกนะครับที่ต้องมีเลยนั่นก็คือตัวเรือนนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือสี Ice Breaker นะครับผมตัวเรือนเนี่ยจะเป็นลักษณะใสๆนะครับผมส่วนตัวขอบเนี่ยก็จะเป็นออกสีเงินสีน้ำเงินประมาณนี้นะครับผมอันนี้เลยนะครับนะต่อไปก็จะเป็นตัวสายครับของสี Ice Breaker นั่นก็คือสายสี navy นะครับนี่ ออกเป็นสีน้ำเงินกลมนะครับผมก็คือสีน้ำเงินเข้มนะครับประมาณนี้นะครับผมหลังจากมีสายแล้วมีตัวเรือนแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในอีกครับอ่าเปิดเข้ามาเลย นี่นะครับผมก็ยังมีแถมนะครับจุกปิดนะครับผมจุกปิดรูชาร์จนะครับผมให้สามอันนะครับนี่ให้มาเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็กันเหงื่อนะครับกันน้ำที่จะเข้ามาทำลายในส่วนของตัวชาร์จด้วยนะครับ อันนี้ของ COROS ใจดีแถมให้สามอันเลย อ่าแล้วก็ด้านในตัวนี้นะครับผมก็ยังมีสายชาร์จนะครับเดี๋ยวเรา แกะมาให้ดูดีกว่าว่าว่าสายชาร์จเป็นลักษณะแบบไหน อ่าสายชาร์จนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสาย ยู เอส บี นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเป็นสายตัวชาร์จนะครับกับตัว COROS นะครับนี่ โอเคต่อไปครับและชิ้นสุดท้ายครับนั่นก็คือตัวคู่มือ นะครับอยู่ในซองแบบนี้นะครับผมตัวคู่มือและนี่ก็คือคู่มือนะครับผมของ COROS นะครับวิธีการใช้งานก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับด้านในคู่มือ อ่านะครับผมใครที่ซื้อไปแล้วนะครับผมใช้ไม่เป็นก็สามารถศึกษาได้จากคู่มือตัวนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านในกล่องทั้งหมดของ COROS VERTIX สี Ice Breaker นะครับต่อไปเรามาดูสเปคกันดีกว่าครับว่า COROS VERTIX สี Ice Breaker ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับตามมาดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับปลั๊กขอพูดถึงตัวเรือนนะครับภายนอกของตัวรุ่น Vertix ตัวนี้ก่อนนะครับรุ่น Vertix ตัวนี้นะครับผมตัวเรือนเนี่ยจะเป็นไทเทเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนหรือเป็นตัวกรอบนะครับผมก็เป็นไทเทเนียมนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็เบาด้วยนะครับผมส่วนตัวหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ sapphire ครับผมกันรอยขีดข่วนนะครับผมป้องกันแรงกระแทกด้วยนะครับ ตัวสายนะครับเป็นสายซิลิโคนนะครับผมขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับเป็นแบบ Quick Fit นะครับก็คือสามารถแกะได้นะครับผมแล้วก็สามารถใส่เองได้โดยอัตโนมัติเลยนี่ นี่แกะใส่ให้ดูเลยครับนี่ง่ายๆเลยนะครับผมตัวนี้สาย ยี่สิบสองมิลลิเมตรครับผมการควบคุมนะครับผมจะเป็นแบบสามปุ่มแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มตัวนี้ส่วนปุ่มตัวกลางเนี่ยก็สามารถเป็นพินหมุนนะครับผมแล้วก็เป็นพินปุ่มกดนะครับง่ายๆเลยการแสดงผลตัวนี้นะครับผมเป็นแบบ แอล ซี ดี นะครับผมกันน้ำได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับผมน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบหกกรัมนะครับอาจจะเป็นเพราะไทเทเนียมเนี่ยทำให้ มีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับผม Vertix เนี่ยจึงเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับสมบุกสมบันนะครับผมเป็นสายลุยตัวแท้ตัวจริงและสุดพรีเมียมด้วยนะครับผมแล้วดูสีนะครับ Ice Breaker สีนี้สวยไหมล่ะ นะนะครับผมหลายคนเห็นอย่างนี้ใครๆก็อยากได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูคุณสมบัติของแบตเตอรี่นะครับว่าสมเป็นสายอึดสายทนจริงๆหรือเปล่าครับตามมาดูเลยครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของรุ่น Vertix ตัวนี้นะครับนั่นก็คืออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับโดย Vertix ตัวนี้นะครับผมถ้าใช้งานแบบสมาร์ทวอทช์ทั่วไปนะครับการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ได้นานถึง สี่สิบห้า วันเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งเลยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าใช้แบบ Full Mode นะครับ จี พี เอส Full Mode เนี่ยอยู่ได้ต่อเนื่องเนี่ยประมาณ หกสิบ ชั่วโมงเลยนะครับแต่ถ้าสมมติอยู่ในโหมด Ultra Max นะครับผมแบบประหยัดแบตเตอรี่นะครับผมสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าเป็นนาฬิกาสมบุกสมบันที่แท้จริงเลยนะครับเพราะว่าแบตอึดมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีเรื่องแบตแล้วนะครับ สเปคภายนอกนะครับผมแล้วก็เราแกะกล่องให้ดูแล้วต่อไปเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่า Vertix ใช้งานยังไงนะครับแล้วมีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆบ้างนะครับผมตามไปดูกันได้เลยครับ COROS VERTIX ตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกา multi-sport นะครับที่มีฟังก์ชันครบเครื่องมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในการใช้ชีวิตประจำวันจับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับจับแคลอรี่นะครับผมจับอัตราก้าวเดินต่อวันนะครับก็สามารถทำได้นะครับผมความกดอากาศความสูงความชันก็สามารถจับได้ครับผมแล้วก็วัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับเขาเรียกฟังก์ชันในการใช้ชีวิตประจำวันตัวนี้ค่อนข้างครบเลยสมเป็นนาฬิกา multi-sport สายอึดเลยนะครับแล้วก็ยังมีหมวด ฟังก์ชันในการออกกำลังกายนะครับโหมดกีฬามากถึง ยี่สิบ ชนิดกีฬาเลย การวิ่งก็มีนะครับผมการปั่นนะครับผมว่ายน้ำสายไตรกีฬานะครับหรือสาย trail ก็มีนะครับสามารถจับได้นะครับผมและตัวนี้ยังมี oximeter ด้วยจับออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะครับมีแผนที่ด้วยนะครับผมจับผ่านระบบ จี พี เอส ดาวเทียมได้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าฟังก์ชันในการออกกำลังกายและฟังก์ชันในการใช้ชีวิตประจำวันตัวนี้นะครับค่อนข้างครบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่าครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็ต่อไปครับปั๊กจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับผมระหว่างนาฬิกา COROS VERTIX กับตัวมือถือของเรานะครับว่าต้องทำกันยังไงสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับต่อไปนะครับปลั๊กมีวิธีมาแนะนำกันนะครับตามปลั๊กมาดูกันได้เลยครับ ต่อมานะครับปลั๊กจะแนะนำครับวิธีการเชื่อมต่อ COROS VERTIX กับตัวมือถือนะครับผมอันดับแรกนะครับอยากจะให้แนะนำเปิดบลูทูธไว้ครับผมเปิดบลูทูธไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วดาวน์โหลดครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า COROS ตัวนี้เลยมีทั้งใน Android และ iOS นะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับสร้างบัญชี Account ครับผมสร้างรหัสนะครับเรียบร้อยแล้วทำตามขั้นตอนกรอกอายุน้ำหนักส่วนสูงวันเกิดเวลานอนเรียบร้อยแล้วนะครับพอกรอกอะไรเรียบร้อยทำตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับจะได้หน้าจอแอปพลิเคชันแบบนี้ นะครับพอได้หน้าจอแอปพลิเคชันแบบนี้แล้วนะครับเปิดไปที่ตัวนาฬิกาครับเลือกภาษาเรียบร้อยแล้วครับจะมีตัว คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับผมพอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาที่มือถือก่อนเลย เปิดตัวนี้ค้างไว้นะครับ คิว อาร์ code เลือกไปที่ด้านขวามือครับที่เป็นรูปนาฬิกาด้านล่างนะครับ เลือกไปที่เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกนาฬิการุ่นของเราครับ Vertix เสร็จแล้วครับจะมีตัวกล้องครับตัวกล้องนี้นะครับผมเพื่อให้เราสแกน คิว อาร์ code แบบนี้นะครับ อ่า พอสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับมันก็กำลังจะกำลังจับคู่กันทันทีนะครับแต่ถ้าสำหรับเมื่อกี้นะครับในกรณีใครเห็นแล้วว่าบางทีมันสแกนยากนะครับผมบางทีอยู่ในแสงไม่สามารถสแกนได้อ่ะปลั๊กลอง back กลับนะครับ ถ้าเราไม่สามารถสแกนตัว คิว อาร์ code ได้ครับเราเลือกไปที่ Vertix ครับอ่าพอเลือกไปที่ Vertix เรียบร้อยครับสังเกตด้านล่างครับจับคู่ Vertix ด้วยตัวเองนะครับเมื่อกี้ที่ปลั๊กแนะนำให้เปิดบลูทูธไว้ครับเพราะเราจะจับผ่านระบบบลูทูธ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะหา Vertix ของเราครับผมตัวรหัสเดียวกันเลย กดแตะครับ แค่นี้ก็สามารถจับคู่ได้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ code นะครับผมหรือว่าการจับคู่ผ่านบลูทูธครับง่ายๆแค่นี้ครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อนาฬิกากับมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาปลั๊กจะมาแนะนำครับวิธีการใช้งานนะครับผมโดยคร่าวๆนะครับผมสำหรับตัวนาฬิกานะครับตัวนี้นะครับ COROS VERTIX นะครับผมปุ่มการควบคุมเนี่ยจะมีทั้งหมดสามปุ่มนะครับก็จะเป็นปุ่มด้านบน ปุ่มด้านล่างครับและปุ่มตัวกลางครับปุ่มตัวกลางตัวนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มพิเศษนะครับผมก็คือเป็นพินหมุนนะครับอย่างนี้นะหมุนขึ้นหมุนลงหมุนลงหมุนขึ้นอย่างนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าที่ของแต่ละปุ่มครับอย่างเช่นปุ่มบนครับ ไลท์ครับก็คือปิดเปิดไฟ อย่างนี้นะครับ ส่วนตัวปุ่มกลางนะครับผมก็คือตกลง แล้วก็ control เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะครับอ่าอย่างที่เมื่อกี้ปลั๊กบอกไว้ ส่วนตัวปุ่มล่างครับคือปุ่ม back อ่าแต่ตัวปุ่มล่างเนี่ยถ้ากดค้าง ก็จะมีเมนูพิเศษอยู่ด้านในนะครับ อย่างเช่น broadcast เข็มทิศนะครับผมอ่าการห้ามรบกวน setting นะครับผม night mode นะครับก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ แค่กดปุ่มล่างค้างไว้ครับ ต่อมาครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะดูนะครับ การใช้ชีวิตประจำวัน ปุ่มตัวกลางตัวนี้ครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยนี่ครับก็จะมีแคลอรี่นะครับ มี step เก้านะครับ มีตัวความเข้มข้นในการออกกำลังกายการเดินขึ้นขั้นบันได ตัวนี้ครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ สามารถจับย้อนหลังไป สี่ ชั่วโมงได้ด้วย แล้วก็แบบ real time เลย ตัวนี้ครับผมจะเป็นความสูงความชันครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นบารอมิเตอร์ครับผมความกดอากาศ อุณหภูมิ แล้วก็เวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกครับผมแค่นี้ครับเราก็สามารถดูได้ครับ แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหมุนตัว pin ตัวนี้นะครับอ่าอันนี้คือการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการจะออกกำลังกายนะครับผมตัว pin ตัวกลางตัวนี้ครับกดหนึ่งครั้ง ทั้งการตั้งค่าการออกกำลังกายนะครับ จะอยู่ด้านในนี้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น training training plan นะครับผม เอ ไอ Training นะครับ Setting Run อ่าเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างครับนะสายปั่นก็มีสายว่ายน้ำสายไตสกีนะครับผมมีหมดเลยโอเค ถ้าสมมุติเราต้องการจะออกกำลังกายปลั๊กขอยกตัวอย่างอย่างเช่น run นะครับอ่ากดตัวนี้หนึ่งครั้งครับตัวกลางตกลง กด start ครับ สังเกตครับด้านล่างนะครับผมจะมีอัตราการเต้นของหัวใจนะครับผมแล้วก็จะมีตัว จี พี เอส ด้วยแล้วก็ตัวแบตด้วยนะครับผมปกติตอนนี้มันกระพริบอยู่ ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ด้านนอกเนี่ยมันจะเสถียรขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะหยุดนะครับผมหรืออัตราการเต้นของหัวใจถ้าเราใส่เนี่ยมันก็จะหยุดจับนะครับผมตอนนี้ปลั๊กขอยกตัวอย่างสมมุติว่าตอนนี้ จี พี เอส และอัตราการเต้นของหัวใจพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถกดตัวนี้เพื่อตกลงได้เลย เวลาก็จะรันไปครับ ระหว่างที่เราออกกำลังกายเราสามารถดูข้อมูลอื่น ๆได้ครับ ตัวนี้นะครับผมความสูงความชัน เห็นไหมครับเป็น lap time นี่ครับผม run power สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้เลยครับ ว่าเราต้องการจะดูข้อมูลอะไรนะครับผมนี่ตัวนี้มี heart rate zone ด้วย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ pause ไว้นะครับ กดตัวกลางอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้าเราต้องการจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือกดตัวกลาง แต่ถ้าเราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกดตัวกลางอีกครั้งหนึ่งแล้วเลื่อนไปที่ finish ครับอ่า แล้วกดค้างไว้ครับ สาม สอง หนึ่ง อันนี้นะครับผมถ้าเราต้องการจะลบทิ้งก็กดตัวปุ่มล่างได้เลย ถ้าเราต้องการจะบันทึกก็กดตัวกลางได้เลยครับ หลังจากที่บันทึกเรียบร้อยเนี่ยก็จะส่งไปที่แอปพลิเคชัน COROS เมื่อกี้นะครับผมที่เรา sync ให้ดูนะครับผมแค่นี้เองครับวิธีการใช้งานตัวปุ่มการใช้งานนะครับ ต่อไปปลั๊กจะไปเจาะลึกนะครับผมให้มากกว่านี้เลยนะครับ ตามมาดูได้เลยครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านครับที่สอบถามปลั๊กเข้ามาครับว่าตัว COROS VERTIX ตัวนี้นะครับผมสามารถสร้างโปรแกรม Interval ได้หรือเปล่าครับผมบอกได้เลยครับว่าสร้างได้และง่ายมากครับ สามารถสร้างได้ทั้งในแอปพลิเคชัน COROS แล้วก็สร้างได้ทั้งในนาฬิกาตัว COROS VERTIX ตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับปลั๊กจะมาแนะนำครับวิธีการสร้างโปรแกรม Interval ให้ดูกันนะครับทั้งในแอป แล้วก็ในนาฬิกาเลย อันดับแรกมาที่แอปพลิเคชันครับผม อันนี้คือหน้าตาแอปพลิเคชัน COROS นะครับ เลือกไปที่อันที่ สาม ครับตัวนี้ เลือกไปที่โปรแกรม training ครับ ตัวด้านบนตัวแรกเลย อันนี้ หลังจากนั้นครับเลือกด้านบนครับ บวกสร้างโปรแกรม เลือกวิ่งครับ พอเลือกวิ่งเรียบร้อยครับ สังเกตหน้าจอแอปพลิเคชันครับ จะมีทั้งหมด สาม ส่วนนะครับผมนี่ก็คือส่วนแรกครับ warm up ส่วนที่ สอง คือการวิ่งครับ ส่วนที่ สาม คือ cool down เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราต้องการซ้อมแบบไหน อย่างเช่นปลั๊กจะขออนุญาตจัดให้ดู warm up สาม นาที ก็กดตกลงได้เลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่เรื่องการวิ่งครับ อันนี้จะเป็นเรื่อง interval นะครับ การวิ่ง แตะเข้าไปครับ เลือกระยะทาง สมมุติเราต้องการเลือกเป้าหมายที่ระยะทางประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ลองดูนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ปึ๊บ แล้วกดตกลงได้เลย แล้วก็มีให้เลือกความเข้มข้นของเราด้วยครับ ว่าความเข้มข้นของเราเราจะตั้งค่าอะไร อย่างเช่น เราจะตั้งค่าจาก pace pace เท่าไหร่ อ่า สมมติ pace สี่จุดศูนย์ ถึง อ่า สี่ จุด สี่จุดสองห้า กี่ชุด เราก็เลือกได้เลยครับว่าวิ่ง ห้าร้อย เมตร สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดสองห้า เนี่ยกี่ชุด บวกเพิ่มไปเลย สอง ชุด สาม ชุด นะครับ แล้วเวลา jog ขนาดพักเราก็เลือกได้เลยครับว่ากี่นาที จะเป็นหรือไม่พักเลยก็ได้นะครับอ่าสมมติเลือก หนึ่ง นาทีอ่าตามนี้เลยครับ แล้วเราจะ cool down กี่เท่าไหร่ก็ว่าไปเลย cool down สักอ่าห้านาที เรียบร้อยครับ ประมาณนั้นเลย หลังจากนั้นนะครับ กดบันทึกด้านบนได้เลย หลังจากบันทึกแล้วครับ เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้นะครับผมนี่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 ตัวนี้ ที่เรานี้ไว้ครับ แล้วก็ sync กับนาฬิกาของคุณ นาฬิกา Vertix แล้วก็รอดาวน์โหลดสักครู่ครับ sync สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ sync สำเร็จเรียบร้อยแล้วเราขับไปที่นาฬิกาครับ นี่ตัวกลางนะครับ แล้วเลื่อนไปที่ นี่ครับผมเลื่อนไปที่ Training แล้วก็เลือกโปรแกรมของเราครับเมื่อกี้นี่ แนะนำนะครับสร้างชื่อโปรแกรมไว้นะครับเพราะว่ามีโปรแกรมเยอะมาก อ่าพอหลังจากนั้นก็กด start ครับผมเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้างโปรแกรมการวิ่งแบบ Interval นะครับผมเข้ามานะครับในนาฬิกาของเรานี่ลองกด start ให้ดู นี่ก็จะมีบอกเลยครับ warm up สามนาทีนะครับผมก็เป็นขั้นตอนไปเลยนะครับนี่ประมาณนี้ เรียบร้อยครับผมสำหรับการสร้างโปรแกรม Interval นะครับจากแอปพลิเคชัน COROS เข้ามาในนาฬิกานะครับ หลังจากตั้งค่าการฝึกซ้อม Interval เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เริ่มออกวิ่งกันได้เลยครับ ต่อมาครับปลั๊กจะมาแนะนำครับวิธีการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาครับผมให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ COROS ตัวนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับเปิดไปที่แอปพลิเคชันครับของ COROS เหมือนเดิมครับเลือกไปที่ตัวนี้ครับผมมุมขวาสุดรูปนาฬิกา เลือกตัวนี้ครับหน้าปัดนาฬิกาครับนี่ตัวนี้หน้าปัดนาฬิกาครับผม หลังจากนั้นครับผมก็จะมีหน้าปัดนาฬิกามาให้เราเลือกเยอะแยะเลยอย่างอย่างเช่นปลั๊กนี่ครับต้องรูปนี้เลยครับ The Nine Dragon ชอบมากเลย หลังจากนั้นนะครับผมสังเกตตัวด้านบนนะครับผมก็คือจะมีสี่ช่องคือตัว COROS VERTIX ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยได้สี่ช่องเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวนี้ครับตัว Nine Dragon ของปลั๊กเนี่ยมาแทนที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวนี้ปลั๊กไม่ชอบแล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็นตัว Nine Dragon แทนก็ยืนยันการเพิ่ม แล้วก็ตกลง รอดาวน์โหลดสักพักครับเห็นไหมครับว่าตัวนาฬิกาก็จะมีเขียนว่า Uploading อ่าหลังจากนั้นครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผมตัวหน้าปัดนาฬิกาครับผมนี่ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นรูป Nine Dragon นะครับผมขึ้นมาแล้วสวยๆครับสามารถเปลี่ยนนะครับได้อีกเยอะเลยนะครับสามารถเข้ามาดูได้ว่าตัว COROS ยังมีหน้าปัดนาฬิกาอีกเยอะแยะมากมายครับแค่นี้นะครับผมตัวหน้าปัดนาฬิกานะครับก็มีสีสันมากยิ่งขึ้นแล้วครับสำหรับสาย trail สายผจญภัยครับจะอัปโหลดเส้นทาง route นะครับผมเข้านาฬิกายังไงนะครับวันนี้ปลั๊กมีวิธีมาแนะนำกันครับ ครับวันนี้ปลั๊กจะมีวิธีครับผมการดาวน์โหลด route เส้นทางนะครับเข้ามาสู่ในนาฬิกา COROS VERTIX ตัวนี้นะครับตามนี้ตามมาเลยครับอันดับแรกครับนี่ดาวน์โหลดแผนที่นะครับผมแนะนำนะครับเป็นไฟล์ จี พี เอ็กซ์ ตัวนี้ ดาวน์โหลดนะครับ ทำตามขั้นตอนไปเลยนะครับ ปึ๊บ หลังจากที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับกดเปิดไฟล์ได้เลยสังเกตไหมครับก็จะมี COROS นะครับเลือกได้เลยครับ อ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางแผนที่นะครับที่เราดาวน์โหลดมาหลังจากนั้นกดบันทึก อ่าพอกดบันทึกเรียบร้อยแล้วครับผมกด back ครับ ไปที่หน้านี้เลยครับผมตัวนี้อ่าเราเข้าไปเช็คตัวนี้ก่อน นะครับเส้นทางโปรดนี่ก็จะมีมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นแผนที่นะครับ หลังจากนั้นครับผมเลือกไปที่ตัวนาฬิกาตัวนี้ครับ เลือกไปที่เส้นทางของคุณนี่ตัวนี้นะครับ เพิ่มเส้นทางจากข้อมูล ก็คือเส้นทางตัวนี้ครับผมที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดมาแล้วก็กดเพิ่ม หลังจากนี้ครับสังเกตตัวนาฬิกาครับผมก็จะมีการ เขาเรียกส่งข้อมูลนะครับจากตัวแผนที่ตัวนี้นะครับเข้ามาสู่นาฬิกา นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากนั้นนะครับเข้าไปดูที่นาฬิกาได้เลย ครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับเข้ามาสู่นาฬิกาแล้วต่อไปถ้าเราต้องการจะวิ่งนะครับผม กดไปที่ตัวนี้ครับตัวกลาง เลือกไปที่ Trail Running ครับ เราเลือกไปที่ Setting เลือกไปที่ Navi Setting นะครับผมหรือ Navigation Setting อ่าอันนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับแผนที่เมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดมานะครับกดตกลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราสามารถครับสตาร์ทตัว route เส้นทางของเราได้เลยครับผมแค่นี้ครับผมก็สามารถวิ่งตาม route เส้นทางสายผจญภัยได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ COROS VERTIX ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแกะกล่องนะครับสเปคนะครับการใช้งานนะครับแล้วก็ที่การใช้งานต่างๆที่วันนี้ปลั๊กมาแนะนำกันนะครับใครที่ยังสงสัยอยู่นะสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับถ้ายังสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานของ COROS VERTIX อยู่นะครับปลั๊กเนี่ยพร้อมจะตอบทุกคำถามเลยครับผม และหลายๆคนครับกำลังสงสัยเลยว่า COROS VERTIX ดีขนาดนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ COROS VERTIX ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับแต่สำหรับสีที่เป็นพรีเมียมอย่างสี Ice Breaker ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับผมตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่เอเวอรินทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเวอรินช็อป ได้เลยหรือเป็นทางหน้าร้านทั้งหกสาขาตอนนี้ก็มี COROS VERTIX วางจำหน่ายแล้วไม่ว่าจะเป็นสี Dark Rock หรือตัวสี Ice Breaker นะครับมีวางจำหน่ายทุกสาขาเลยนะครับอย่าลืมนะครับผมมาดูกันที่เอเวอรินกันได้เลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับนั่นก็คือ COROS VERTIX ตัวนี้นะครับผมนาฬิกา multi-sport สุดพรีเมียมสุดแกร่งนะครับสายลุยนะครับที่ปลั๊กอยากจะแนะนำนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับให้สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Avarin Shop ของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับปลั๊กและ Vertix ตัวนี้นะครับผมขอไปวิ่งด้วยกันก่อนนะครับผมติดตามกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีสินค้าอะไรดีๆมานำเสนอกันอีกนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ